นะครับ
ขออนุญาตเรียนถามพี่ไก่นะคะ กรณีที่มีรายงานว่าหลวงปู่มีเงินมากมาย และด้วยตัวท่านที่เป็นโรคหลายโรคแล้วก็ภาวะอัลไซเมอร์ ทางเราญาติเรามี การคุยกันไหมคะ ที่จะเข้ามาดูแลหรือจัดการยังไงคะ
ค่ะค่ะก็ทางญาติกันพูดคุยกันเบื้องต้นนะคะ ก็คือหลังจากนี้จะมีการประชุมร่วมกับทางด้านทางสงฆ์ด้วย เพราะว่าหลวงปู่เป็นพระผู้ใหญ่นะคะ
ค่ะ
คือทางญาติจะตัดสินใจเองร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้แต่ว่าทางญาติก็มีแนวทางที่จะมานำเสนอในวันนี้ว่าเราอยากจะขอความต้องการว่าหลวงปู่ก็แก่แล้วอะค่ะร้อยกว่าปีแล้วอะค่ะเอาจริงๆแล้วอะเราอยากดูแลพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายของเราในช่วงวาระสุดท้ายแบบไหนอะไรยังไงนะคะ
อืม
ในส่วนของญาติเนี่ยตอนนี้มีญาติส่วนหนึ่งที่คุยกับหลวงปู่ เราต้องดูว่าความต้องการของหลวงปู่เนี่ยสุดท้ายแล้วจะจะอยู่ที่ไหน
อ๋อค่ะ
นะคะ ก็ส่วนใหญ่ญาติพี่น้องอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ เราก็อยากจะเอ่อลองดูว่าเอ่อตามตามที่ท่านต้องการว่ายังอยากจะอยู่ที่นี่อยากจะอยู่ที่ยโสธรหรืออยากจะกลับไปที่ขอนแก่นนะคะ
ค่ะ
คือเรื่องเรื่องเงินเนี่ยผมขอเสริมนิดนึงนะครับว่าเราอ่ะ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนซึ่งเราก็พยายามคุยกันในระหว่างลูกศิษย์กับกรรมการวัดแล้วก็ต้องคุยกับพระผู้ใหญ่นะครับเรื่องเงินเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยหลวงปู่ท่านดำเนินมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่ท่านจะป่วยเนี่ยคือท่านสร้างวัดมาโดยตลอดอย่างเจดีย์เนี้ยที่เราอยู่กันเนี่ยก็เจ็ดสิบกว่าล้านก็ร่วมแบกปูนมาด้วยกันเนี่ยท่านจะสร้างอย่างนี้ตลอดหมด กับการสร้างสาธารณประโยชน์ตอนนี้เราก็ยังมุ่งหวังว่าเงินในส่วนนี้ถ้าเราประชุมกันได้ได้ข้อสรุปก็เพื่อสาธารณประโยชน์และเพื่อพุทธศาสนาแน่นอนครับ
ค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
นะครับขอขอนิดนึงครับนะครับก็นะครับ พี่น้องนะครับประชาชนคนไทยนะครับศาสนาพุทธในแถบยุโรปนะครับก็นะครับสาธุอนุโมทนานะครับกับท่านทนายอนันต์ชัยด้วยนะครับ
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต เดี๋ยวเราก็ประชุมอีกใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลัง
แล้วก็รอบ่ายสาม
บ่ายสาม
วัดวัด ได้ได้ได้เดี๋ยวให้ ตากแดดทำไปล่ะ ที่ขอนแก่นที่ไหนนะ รับเรื่องไว้ อ่าพอดี เขามาจากขอนแก่นนะครับเขามาร้องขอความเป็นธรรม ลูกเขาไม่ได้ความเป็นธรรมอะไรครับ ออกไปเลยไม่ต้องกลัวอนันต์ชัยมาไม่ต้องกลัว อ๋อมีผอเรียนแจ้งความจับดำเนินคดีลูกข้อหาบุกรุก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้อาจารย์ทัพเขารับเรื่องนะอ่าอาจารย์ทัพเบอร์เบอร์แกไว้นะ ได้ครับได้ครับได้ ได้ครับ ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรครับ มีอนันตชัยนี่แหละ จัดการได้ ได้ได้ได้ ลูกอายุเท่าไหร่ ตอนนี้ลูกอยู่อยู่ที่ไหน เอาเบอร์เบอร์เบอร์ นั่นเอาเบอร์ไว้ คนมาร้องเรียนถึงนี่เลย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้ เอ้าโอ้โห <laughs> เหรอ เอ้า เชิญ รับหน่อย หนิงหนิง
ช่วงนี้มี
อ่าเดี๋ยวจดเบอร์
ประชาชนมา
เออ
ร้องเรียนกับท่านทนายนะครับ
ตำรวจเต็มเลย
บ่ายโมง
รองผู้ว่ามาเลย
บ่ายโมงจะมีการลงอุโบสถนะครับ เชิญทุกท่านมาลงอุโบสถด้วยกันนะครับ
ขอคนนี้ได้ครับ